สวัสดีครับมาครับเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี ที่สองเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเรื่องเน่า กับแปลงมันผมเลยที่ผมเจอปัญหาเลยครับก็แปลงเนี้ยผมเจอปัญหาเน่าเนี่ยมาประมาณสองปีเต็มๆเลยครับ ก็ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยผมมีครับ ผมมีเลยก็คือจะเป็นสูตรแนวทางของท่านอาจารย์ประภาสช่างเหล็กครับก็คือได้ทฤษฎีจากอาจารย์มาเลยเต็มๆเลยที่อาจารย์ทดลองแล้วแล้วผมก็มาปฏิบัติในแปลงผมเลย หายหรือไม่หายเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหายหรือไม่หายแล้ววิธีที่ผมทำเนี่ยถือว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ หายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถือว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่าเดี๋ยวนี่ให้ดู แปลงนี้แปลงนี้เลยแปลงนี้เลยครับที่เจอปัญหาเรื่องเน่าเยอะแล้วก็แปลงด้านหลังเยอะตอนนี้หายหมดแล้วที่ที่จะเป็นปัญหาเรื่องเน่า หายหมดเลยครับแล้วก็แปลงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าวิธีการ แก้ปัญหาเรื่องเน่าที่สองปีที่ผมเจอมาเนี่ยมาทำยังไงที่หายได้เร็วมันทำให้เร็วกว่านี้ก็ได้ครับแต่ถ้าทุกคนมีเครื่องมือมีมีเครื่องจักรที่พร้อมเนี่ยจะหายได้เร็ว หนึ่งเลยครับการแก้ปัญหาเรื่องเน่าเนี่ย อ่าเอาเอาเริ่มต้นก่อนปัญหาเรื่องเน่าเนี่ยมันเกิดจากอะไร เริ่มต้นเลยเอาตามที่ผมเข้าใจนะที่ผมเข้าใจเลยที่ศึกษามาจากอาจารย์ประภาสโดยตรงเลยครับก็คือดินที่เราเกิดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเนี่ย มันเกิดจากดินเราเป็นกรดหนึ่งเลยใส่อินทรีย์วัตถุ เยอะเป็นเวลานานอย่างขี้ไก่แกบกากอ้อยเรื่อยเนี่ยที่เราใส่กันเนี่ยอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันมีค่าความเป็นกรดอยู่แล้วแล้วก็ปุ๋ยเคมีที่เราใส่มันก็มีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้ว อ่าแล้วดินของเราเนี่ยค่า พี เอช มันจะมีค่าอยู่ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้าค่า พี เอช ที่เหมาะสมสำหรับพืชไร่มันนะอ้อยมันข้าวโพดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ อ่า หก หกจุดห้าไม่เกินเจ็ดหรือ เจ็ดจุดห้า มากสุดแค่นี้คือเป็นค่ากลางพอดินเราเนี่ย พี เอช มันต่ำกว่าหกลงไปอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า หก เอ่ออยู่ ห้าจุดห้า หรือหรือห้าหรือสี่เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดินเป็นกรดแล้วพอมันเป็นกรดเนี่ยบวกกับที่เราใส่ขี้ไก่แกบลงไปเคยสังเกตไหมอ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ช่วงแรกๆใส่ขี้ไก่แกบอุ้ยทำไมมันงามแต่พอใส่ไปนานๆปุ๊บ ปัญหาเรื่องเน่าเริ่มมาเอ๊ะเขาบอกอุ้ยใส่ขี้ไก่แกบเยอะเน่า ก็ไหนครับมันจะไม่เน่าได้ไงก็ดินเราไม่เคยตรวจ พี เอช เลยเราไม่เคยตรวจเรื่อง พี เอช เลยครับว่าอ่าเรา พี เอช ของเราอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีใครมาแนะนำไม่มีใครมาบอกว่าจะต้องตรวจยังไงอะไรไงไม่มีแต่มาในยุคนี้ก็เริ่มมีแล้วที่ว่าเออแนะนำการปรับปรุงดินก็คือจะเป็นสูตรของอาจารย์ประภาสเลยแล้วการตรวจดินเนี่ยจะมีอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนะครับที่ที่แนะนำเข้ามาที่ผมเห็นเลยครับผมก็เลยศึกษาจากอาจารย์มาโดยตรงเลยแล้วผมก็มาปฏิบัติในแปลงผม ก็นี่แหละก็พอ พี เอช มันต่ำดินมันก็เลยเป็นกรด มันก็เลยส่งผลให้พืชของเราเนี่ยมีปัญหารากเน่าโคนเน่าเกิดจากความเป็นกรดของดิน ปลายรากมันจะเริ่มเน่าแล้วบวกกับเชื้อราเชื้อโรคที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็เลยก่อให้เกิดโรค พอเราใส่ขี้ไก่ไปเยอะปุ๊บมันก็จะเน่าซ้ำซ้ำซ้ำ พอเน่าซ้ำๆมากๆเนี่ยคราวนี้ทำยังไงล่ะจะแก้ยังไง มาอีช็อตนี้แหละเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่า มันแก้ยังไงหนึ่งเลยนะครับผมบอกเลยว่าอ่าเริ่มต้นเลยคือ ฉีดปูน้ำอัลตร้ากรีนพอเราตรวจดินแล้วเนี่ยรู้แล้ว พี เอช เราต่ำกว่าห้าลงไปอยู่สี่กว่าเนี่ยหนึ่งเลยครับลงปูนน้ำอัลตร้ากรีนเลยถ้าให้หายเร็วลงไปเลยครับสิบห้าลิตรถึงยี่สิบลิตรต่อไร่ นะแบบเน่าหนักๆเลยนะเอาแบบหายเร็วๆเลยสิบห้าถึงยี่สิบลิตรต่อไร่แต่ถ้าทุนไม่พร้อมเริ่มต้นที่สิบลิตรต่อไร่แล้วปีสองค่อยมาซ้ำใหม่ อ่าแต่ถ้าให้ปีแรกหายเร็วเนี่ยลงยี่สิบลิตรเลยได้ถ้าเป็นที่ดินร่วนบนทรายดินหินดินลูกรังเนี่ยลงได้เลยครับแล้วก็อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญคือการไถลึกถ้าระเบิดดินดานได้ยิ่งดีครับ ผมบอกเลยว่าถ้าระเบิดดินดานได้ยิ่งดีเลยการระเบิดดินดานเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสังเกตไหมครับไร่อ้อยทำไมเขาถึงระเบิดดินดาน สังเกตไหมทำไมไร่อ้อยเขาถึงต้องลงริปเปอร์ระเบิดดินดานเพราะอะไรแต่อ้อยเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหารากเน่าไม่ค่อยมีที่เขาระเบิดดินดานเพราะอะไรเขาต้องการเรื่องความชื้นเก็บความชื้นไว้ในในช่วงหน้าแล้งอ้อยมันจะอยู่ได้ มันสำปะหลังเขาก็ต้องต้องการความชื้นเหมือนกันสังเกตไหมครับว่ามันทำไมถึงเน่าเน่าแล้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินเราไถตื้นเนี่ยพอเราไถตื้นแบบไปแค่หน่อยเดียวเนี่ยแค่นิดเดียว แล้วคราวนี้น้ำที่มันขังเนี่ยน้ำที่มันขังเนี่ยมันก็เลย ดินมันอิ่มน้ำพอชั้นดานเนี่ยพอชั้นดานมันมันแบบว่ามันตื้นแล้วน้ำดินมันอิ่มน้ำปุ๊บมันก็เลย อ่าทำให้ รากพืชของเราเนี่ยและหัวมันเราเนี่ยมันแช่พอแช่ปุ๊บมันก็เลยส่งผลให้เน่าการระบายน้ำก็ไม่ดี เพราะว่ามันมันตื้นไงพอมันตื้นระบายน้ำไม่ดีดินอิ่มตัวมันก็เลยก่อให้เกิด ที่เราเจอกันคือปัญหาเรื่องเน่าน้ำ ถ้าเป็นช่วงที่แล้งพอแล้งปุ๊บไถตื้นเนี่ย มันก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะมันก็ ความชื้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีพอความชื้นไม่มีปุ๊บมันเราถึงเน่าแล้งเน่าแดดเพราะอะไรมันจะดูดพอมันแล้งปุ๊บมันจะดูดน้ำ จากหัวมันและแป้งไปเลี้ยงต้นและโครงสร้างให้อยู่ได้ อ่ามันจะดูดไปเลี้ยงให้อยู่ได้ พอพอหลังจากนั้นพอดูดไปแล้วเนี่ย พอฝนมันไม่ตกมาเนี่ย มันก็เลยทำให้หัวมันของเราเนี่ยเน่า ถ้าเลยเดือนเมษาไปแล้วนะผมบอกเลยว่ามันจะมีเริ่มเจอปัญหาเรื่องเน่าแดดฝ่อเน่าแดดเรื่องเน่าเน่าเรื่องแล้งเนี่ยนั่นแหละที่เราเจอกันสังเกตว่าทำไมโซนภาคอีสานเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปด เดือนต้องขุดแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ขุดคือเน่าแน่นอน ผมผมสอบถามจากลูกค้าหรือว่าเกษตรกรที่ที่โทรมาสั่งสินค้าเนี่ยที่เจอปัญหากันแบบเนี้ยผมก็เลยแนะนำว่าเราต้องไถลึกนะครับการไถลึกเนี่ยเป็นประโยชน์มากในช่วงหน้าฝนการระบายน้ำดีช่วงหน้าแล้ง พืชมีความชื้นเลี้ยงอยู่ได้ไม่เน่าแดดนะครับ นี่แหละการแก้ปัญหา คือการไถลึก การฉีดปูน้ำปรับค่า พี เอช เรื่องเชื้อราเนี่ยเราฉีดยาเชื้อราเนี่ยมันหายแค่ชั่วครู่เพราะว่าอะไรเชื้อราเนี่ยมันมันมันจะมีก่อเกิดตลอดเกิดจากดินเราเป็นกรดครับ พอดินเราไม่ได้ปรับ พี เอช เนี่ยเชื้อรามันไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา อ่าเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาครับเพราะผมเคยใช้มาหมดแล้ว ผมมาจบที่ปูนน้ำอัลตร้ากรีนแล้วก็การไถลึก สูตรแนวทางอาจารย์ประภาส อันเนี้ยหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับของผมเนี่ยใช้เวลาอยู่มาสองปีแบงค์นี้นี่แบงค์อยู่ด้านหลังเลย ปัญหาเรื่องเน่าแปลงนี้โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเลยครับมันเอาไว้สิบหกเดือนเนี่ยเหลือเหลืออยู่ไร่นึงประมาณสองตันเพราะว่ามันเน่าหมดเลยมันมีแต่ต้น เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตอนนั้นผมปลูกพันธุ์ระยองสิบเอ็ดไอ้ที่เขาเรียกเขียวบราซิลอะไรเนี่ย อ่าพันธุ์พันธุ์ระยองสิบเอ็ด ก็ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหต้นยังใหญ่เลย สูงยิ่งกว่านี้ครับต้นใหญ่สูงตัดตัดนี่ต้องใช้รถวิ่งตัดเลยนะครับคนตัดไม่ไหวเพราะต้นมันใหญ่จัด อ่ามันมันสมบูรณ์ใหญ่แต่หัวเน่าหมดเลยมันเกิดจากดินเราเนี่ยเราไม่เคยปรับปรุงเรื่องปรับ พี เอช ไม่เลยปรับโครงสร้างไม่เคยเลยเลย ก่อนที่เราจะปรับปรุงดินเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บพอผมมาศึกษาแนวทางของท่านอาจารย์ประภาสโดยตรงปุ๊บคราวนี้ ผมก็เลยมาปรับใช้ที่แปลงผมเอง ปัญหาเราเนี้ย หายภายในสองปีของผมนะเพราะว่าปีแรกผมยังไม่มีพันสามไถผมยังไถไม่ได้ลึก ผมก็ฉีดปูน้ำไปซ้ำอยู่สองปีซ้ำอยู่สองปีแล้วปีที่สองเนี่ยรอบรอบที่สองเนี่ยที่ผมมาเริ่มปลูกใหม่เนี่ยผมเลยลงพันสามเลยผมซื้อพันสามมาไถ อีรอบนี้แหละโอ้โหเห็นชัดเจนเลยครับแล้วอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องพันธุ์มันถ้ามันที่เราเน่าบ่อยๆเออลืมบอกไปคือมันที่เรามันที่เราเน่าบ่อยๆพื้นที่เน่าบ่อยๆเขาเรียกว่าเว้นปีต่อปีเลยมีพันธุ์มันอยู่สามพันแปลงเนี้ยสมมุติว่าเรามีพันธุ์มันมีพันอ่าสมมติมีพันธุ์ห้วยบง แปดศูนย์สมมตินะแล้วก็มีเกษตรศาสตร์เจ็ดสองหรือจะมีอ่า ห้วยบงร้อยอย่างเงี้ยสามพันเนี้ยปลูกลงแปลงเนี้ยปีละพันเลยวนอยู่งั้นแหละ หายเร็วมาก อันเนี้ยผมผมทดลองจากแปลงคือว่าหายเร็วมากปลูกพันธุ์สลับอย่าไปปลูกซ้ำอย่าไปปลูกซ้ำเกินสองปี แล้วผลผลิตดีตลอดเลยนะครับปลูกพันธุ์มัน สลับหมุนเวียนอ่าปลูกพันธุ์มันสลับหมุนเวียนแล้วมันก็จะได้ผลผลิตด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเน่า หายเร็ว หายเร็วเลยคือไถลึกปลูกพันธุ์สลับแล้วก็เน้นเป็นพันธุ์ทางการนะเน้นเป็นพันธุ์ทางการแล้วก็ฉีดปูน้ำตะกีนปรับ พี เอช สามอย่างเนี่ย หายผมบอกไงก็หายครับให้เป็นที่สูงไม่ใช่ที่น้ำซ้ำนะเป็นที่สูงที่เราปลูกเนี่ยเราเจอปัญหาทำไมถึงเน่าแดดทำไมถึงเน่าน้ำเนี่ยสามสามอย่างที่ผมบอกยังไงก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับผมถ้า จะสอบถามเรื่องรายละเอียดไงก็สอบถามได้ครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าวิธีการแก้ปัญหายังไงเอาที่ผมเข้าใจครับผม ก็โอเคครับผมก็นี่ไง วิธีการแก้ปัญหาเรื่องเน่าเรื่องเชื้อรา นี่แหละเอาสูตรเนี้ยไปใช้ยังไงหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกเลยแปลงเนี้ย ที่ผมทำตอนนั้นที่ก่อนปรับปรุงดินเนี่ยมันสิบหกเดือนได้ไร่นึงอยู่ประมาณสามตันสองตันกว่าสามตัน พอหลังจากที่ผมลงยิปซั่มลงขี้ไก่แกบแล้วก็ฉีดปูน้ำมัตตะกีน ขนาดยังไม่ได้ไถลึกนะครับ ยังไม่ไถลึกเลยผลผลิตได้อยู่ประมาณหกตันกว่าถึงเจ็ดตันต่อไร่มันปีเดียว เนี่ยชุดเนี้ย แล้วก็มีชุดนี้ แต่ชุดนี้เป็นมันค้างปีไปแล้ว ปีนี้ปีนี้ไม่ได้ขุดปีแล้วไม่ได้ขุดก็เลยมันไว้ค้างปี ก็รอจะเอาพันธุ์จากนี้แหละชุดนี้แหละเนี่ยรอเอาพันธุ์จากไอตัว เกษตรศาสตร์เจ็ดสองเนี่ยมาลงมาขยายแปลงนี้ก็เป็นมันค้างปีไปก็แปลงนี้ปีก่อนนู้นที่ปลูกพร้อมกันกันเนี่ยมันก็ได้อยู่ครับประมาณไร่นึงอยู่ประมาณหกตันกว่าหกตันต้นๆประมาณนี้มันปีเดียวที่เราปรับปรุงปีแรกๆอ่าถือว่าโอเคเลยครับการปรับปรุงดินแล้วก็ การแก้ปัญหาเรื่องเน่า หายได้เร็ว ผมบอกเลยว่าหายได้เร็วมาก อืมก็ลองนำไปปรับใช้ได้ครับ ว่า อ่ามันเป็นยังไง ว่าจะหายหรือไม่หาย แต่อันนี้ผมผมการันตีว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าแล้วก็เกษตรกรที่นำไปปรับใช้เนี่ยที่ที่โทรมาสั่งในส่วนของปูนน้ำไปใส่กันเนี่ย แล้วก็ปรับปรุงดินเนี่ยตามสูตรของท่านอาจารย์ประภาสช่างเหล็กเนี่ย อันเนี้ยเป็นเสียงเดียวกันคือหาย แล้วก็มันโตเร็วผลผลิตเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีแรกครับ การันตีเลยครับ ถึงผลผลิต เราได้เอ่อถึงจะราคาถูกแต่ผลผลิตเราได้มาก เรามีกำไรอยู่แล้วครับ ไม่มีคำว่าขาดทุน เชื่อผม ผมทำมาห้าปีแล้วครับ ผมทำวนเวียนเนี่ยจนจนครบทุกแปลงอ่ะ ตอนเนี้ยมันที่ผมทำที่ผมปรับปรุงดินมาเนี่ย ได้ห้าปีแล้วครับ อ่า ได้ห้าปีแล้วที่ผมผมจะใส่เป็นล็อกล็อกคือแบบ อ่าแล้วก็นับเริ่มจากที่ผมทำปีแรกๆมาเนี่ย รวมเลยเนี่ยประมาณห้าปีแล้วที่ผมปรับปรุงดินมา ก็ลองไปปรับใช้ดู ก็ อ่าถึงจะราคาถูกทำให้ได้ผลผลิตเยอะ มีกำไรแน่นอน ไม่ขาดทุนครับ โอเคครับผม